วันนี้พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี เดินทางไปตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ในการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี 2568 เป็นวันที่ 2 โดยวันนี้ณห้องประชุมหมื่นจง อาคารเฉลิมพระเกียรติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มีอาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัย เข้ารับฟังการบรรยายพิเศษจากองคมนตรี ภายใต้หัวข้อ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏ ผ่านการใช้เครื่องวิศวกรสังคมไทม์ไลน์ พัฒนาการ เห็นคุณค่าในอดีต เข้าใจปัจจุบัน วางแผนอนาคต มีจุดเริ่มต้นจากการค้นหาความภาคภูมิใจในอดีต ให้นักศึกษา อาจารย์ และบุคลากรมีความรัก ความภาคภูมิใจในสถาบันของตนเอง นำไปสู่การน้อมนำแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปจัดทำเป็นยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ 20 ปี ซึ่งนำมาเป็นแนวทางปฏิบัติร่วมกันในมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 38 แห่งทั่วประเทศ เพื่อเป้าหมายในการพัฒนาท้องถิ่น การผลิตและพัฒนาครู ยกระดับคุณภาพการศึกษา และพัฒนาระบบบริหารจัดการ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีตรวจเยี่ยม ติดตามความก้าวหน้า แก้ไขปัญหา พัฒนาคุณภาพการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏทุกแห่งอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้ ผลิตผู้นำทางวิชาการ ยกระดับศักยภาพนักศึกษา เป็นแหล่งสร้างนวัตกรรมและปัญญา เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่เสริมสร้างพลังปัญญาของแผ่นดินอย่างยั่งยืน จากนั้นที่ห้องประชุมอินทผลัม องคมนตรีร่วมประชุมหารือเป็นการส่วนตัวกับกลุ่มผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ประกอบด้วย นายกองค์การนักศึกษา ประธานสภานักศึกษา และประธานสโมสรนักศึกษาจาก 6 คณะ ประกอบด้วย คณะครุศาสตร์ คณะเทคโนโลยีการเกษตร และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะวิทยาศาสตร์ และคณะพยาบาลศาสตร์ เพื่อหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เกี่ยวกับกิจกรรมการยกระดับศักยภาพนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์